สวัสดีค่ะทุกคน เปิดครัวคีโตเราเราวันนี้นะคะ เราจะทำไก่อบค่ะ ไก่อบด้วยนี่เลยนะคะ หม้อทอด หม้อทอดลมร้อนของเรานะคะ นี่เราก็ มีปีกไก่บนนะคะ ประมาณนี้ กี่ชิ้นเนี่ย 5 6 7 8 9 10 12 ชิ้นนะคะ เครื่องปรุงของเรามีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะ เราจะหมักด้วยกะทิชาวเกาะนะคะ วันนี้ แล้วก็นี่ค่ะ เกลือชมพูค่ะ น้ำตาลอิริทริทอลนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วดำที่คีโตทานได้นะคะ สูตรนี้ นี่ใช้จนเก่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาหมักทิ้งไว้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเอา เนื้อไก่เนี่ยนะคะ มาบั้งให้มันมีแบบ รอยเพื่อให้
这次我真的睡着了。
เหมือนเราบั้งปลาอย่างเงี้ย ให้เครื่องปรุงของเราซึมเข้าไปได้นะคะ ให้ครบทุกอันเลยนะคะ นี่นะคะ ไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่กะทิชาวเกาะลงไปนะคะ เป็นแบบกล่องเล็กนะคะ 150 ml นะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ใส่ไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็จะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เกลือชมพูค่ะ นี่ค่ะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ น้ำตาลอิริทริทอลนิดหน่อยนะคะ วันนี้เราจะให้เด็กๆทานด้วย ก็เลยตัดก็ 1 ช้อนชาเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำแบบคีโตค่ะ เพื่อให้มันสีสวยนะคะ ประมาณนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้ว หมักไก่ไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมงประมาณ 30 นาทีนะคะ หรือว่าชั่วโมงหนึ่งก็ได้ เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็น ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วเราเดี๋ยว ไปอบกันค่ะ ไก่ของเรานะคะ หมักได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เข้า หม้อทอดอบลมร้อนของเราเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ เรียงเลยให้สวยงามนะคะ
这一次我真的睡。
พยายามเอาด้านหนังขึ้นนะ เพราะว่า ถ้าด้านหนังอยู่ข้างล่างมันก็จะติด แต่ถ้าด้านหนังอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะ สวยงามนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เต็มพอดีประมาณนี้ แล้วก็ เอาเข้า เครื่องหม้อทอดอบลมร้อน ตั้งเวลานะคะ จะอยู่ที่ 200 แล้วก็ ใช้เวลาสัก 30 นาทีเลยค่ะ
这次
แล้วเดี๋ยวเรา
我真的睡着了。
ดูกันนะคะ